พอเราตั้งคำถามปุ๊บเราจะไม่หลงทางการทำธุรกิจออนไลน์การจะมาขายของออนไลน์ใน TikTok การทำทำ personal brand นะท่านจะไม่หลงทาง บางคนที่ใจร้อน มาปุ๊บจะขายแล้ว จะขายแล้วไม่ เออ TikTok ก็ให้คุณ เขาก็ให้ให้เคล็ดลับคุณนะ ให้คุณมาสร้างตัวตนก่อน มาทำ personal brand ให้ให้เป็นที่รู้จักมาเปิดมาตั้งร้านค้าให้ให้ก่อนอย่าเพิ่งขาย นะ คิดเอาว่าเออ เราจะเปิดร้านอะไรอ่ะร้านสะดวกซื้อสักร้านหนึ่งเอา อ่าฮะสะดวกซื้อเอาคู่แข่งกับเซเว่นอีเลฟเว่น ท่านขายเลยได้ไหม ถ้ามีที่ดินแล้วท่านจู่ๆท่านจะขายเลยไม่ได้มันยังไม่มีมันยังไม่ได้ก่อสร้างอะไรอ่ะ ท่านต้องจ้างผู้รับเหมามาก่อสร้างห้องหับก่อน ให้เขาเอ่อทำพิธีอาจจะไปขอเลิกว่าท่านจะปลูก ปลูกห้องห้องที่จะขายเอ่อทำร้านค้า ท่านก็ไปไปดูอะไรไปขอใบอนุญาตก่อนไปเขียนแบบขอใบอนุญาต ทางเทศบาลหรืออบตว่าจะขอสร้างปลูก เอ่อจะจะมีสิ่งปลูกสร้างบริเวณนี้เอ่ออาคารชั้นเดียวอาคารพาณิชย์ มีสองห้อง วัตถุประสงค์เพื่อขายสินค้าขายวัสดุก่อสร้างแล้วกันอ่าจะขายวัสดุก่อสร้าง ท่านก็เขียนไป แค่แค่จะขอเปิดร้านค้าข้างนอกยังต้องใช้เวลายื่นแบบเขียนแบบ และต้องสร้างอีกต้องหาผู้เหมามาสร้างสร้างร้านค้าอีก นะแล้วสร้างกี่เดือนนะถึงจะได้ขายอ่ะเห็นแล้วสร้างไปอาจจะสามเดือนน่ะจะเสร็จอ่ะพอเสร็จปุ๊บเป็นไง ไปหาของมาขายเลยนี่ ไปเปิดร้านเพื่อขายของ ถ้าลงทุนไปเท่าไหร่มันแค่ผมว่ามันเป็นหลักแสนขึ้นน่ะใช่ไหม ยังไม่ได้ขายสักบาทนะ จ่ายอย่างเดียวนะนะนะลงทุนเป็นแสนๆนะฮะกว่าจะเปิดร้านค้าอะไรขึ้นมาได้ฮะ อืม ไหนต้องมาซื้อของเพื่อเอามาขายอีกท่านเอางักเอาคิดอย่างนี้ท่านต้องคิดแบบนี้นะ การมาทำ personal branding ท่านต้องคิดถึงเรื่องการเปิดร้านค้าใหญ่ๆอ่ะเปิดบริษัทใหม่ๆอ่ะ โดยไม่ยังไม่มีอะไรเลย เออพอ TikTok ให้ของฟรีปุ๊บท่านก็โอ้โหมันฟรีมันเปิดปุ๊บติดปั๊บไม่ใช่มันมันคนละอย่าง ต้องใจเย็นๆกับมัน ก็เหมือนท่านมาเปิดร้านนี่แหละมาตกแต่ง ลงฐานรากเสาเข็มมาขอเอ่ออะไรคือการมาสร้างตัวตน จากศูนย์ ค่อยๆเป็นหนึ่งสองพัฒนาเป็นให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากศูนย์เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องต้องทำค่อยๆทำไป เป็นไงฮะ เขาบอกว่าอ่ะ ไปสร้างตัวตนสักเก้าสิบวันเนี่ย อาจารย์ มันนานมากเลย อยากจะขายของละไอ้เนี่ยอยากจะขายของ เออหลายๆท่านนะโอ้ยยังงงอยู่โอ้ยคุณไปเปิดร้านค้าข้างนอกนะกว่าจะขายของได้นี่ไม่เออเป็นปีจะขายของยิ่งจะขายวัสดุก่อสร้างนี่เออต้อง ไปยื่นขอแบบยากและไหนต้องร้านค้าต้องชื่ออะไรอะไรนะแล้วให้มันเตะตาใครผ่านร้านปุ๊บต้องมาซื้อของเอ่อท่านละโอ้โหท่าน เห็นไหม ทั้งที่ร้านค้าคือเขาเรียกว่า corporate brand product brand ลงทุนมหาศาลกว่าจะได้ขาย แต่ท่าน สร้าง personal brand นี่โอ้โห ต้นทุนน้อย แต่ เมื่อมันใช้เงินน้อยในการลงทุน ถ้าเทียบเป็นหลัก หกเจ็ด หลัก ข้างนอกนะ นี่ลงทุนน้อยมากเนี่ยอย่างเก่งก็ห้าหลัก นะฮะ สร้างอย่างเก่งก็ห้าหลัก ไม่ไม่ถึงหกหลัก นะฮะ เอาแบบ local brand แล้วกันไม่ต้องถึงคำว่า luxury brand แต่ luxury brand มันก็ต้องเป็นหกหลักขึ้นอ่ะ มันมีการสร้างแบรนด์ต้องมีหลายระดับนะท่านจะสร้างแบบไหนสร้างแบบแบบ local brand อยากจะเป็น premium brand หรือ luxury brand มันอยู่ที่ท่านสร้างนะนะก็เหมือนท่านสร้างเปิดร้านค้าท่านจะเอาเป็นเอ่อ เป็นร้านใหญ่ๆหรือร้านกลางระดับเล็กเล็กกลางใหญ่อะแล้วแต่ท่านที่จะสร้างก็ใช้เงินลงทุนในการสร้าง จริงไหมจริง การสร้าง personal brand ก็มีระดับราคาเออท่านจะสร้างแบบราคาก็ตั้งแต่ ห้าหลัก หกหลัก โอ้ผมไม่มีเกินหกอ่ะฮะไม่มีไหนเกินหกผมว่านั่นอย่างเก่งก็ห้าหลัก นะจริงไหมสี่หลักห้าหลักนี่แหละ จริงไหมถ้าว่าโอ้แพงจังถ้ามันแพงอ๋อ มันเหมือนกับสร้าง สร้างร้านค้าท่านอ่ะการสร้างร้านค้ามันมันต้องแพงมันต้องใช้เงินอ่ะ แต่มันใช้เงินไม่เยอะ เวลาเยอะมันก็ไม่เยอะนะถ้าเทียบเทียบกับไอ้การไปสร้างร้านค้าข้างนอกนะใช้เวลาเป็นปีนะกว่าจะขอใบอนุญาตก่อสร้างกว่าจะมีร้านค้ากว่าจะให้พระมาเปิดเลิกเปิดชัยหาเลิกหายาม